ผู้ชายเรียกว่าเท่ใครจะมาหล่อ
เท่ไหมคะ เท่ไหม โอ้โห เท่มากเลย
รบ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ มีลูกช้างตัวหนึ่งชื่อว่าพลายแก้ว เขามีร่างกายที่แข็งแรงและจิตใจที่อ่อนโยน พลายแก้วใฝ่ฝันอยากจะเป็นช้างนักรบที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่แค่นักรบที่เก่งกาจในการต่อสู้ แต่เป็นนักรบที่ปกป้องทุกคนในป่า วันหนึ่งพลายแก้วกำลังเดินเล่นอยู่ในป่า เขาก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วย ช่วยด้วย เสียงนั้นดังมาจากต้นไม้สูง พลายแก้วมองขึ้นไปเห็นลูกนกตัวน้อยกำลังติดอยู่บนกิ่งไม้สูงลิบ พลายแก้วใช้ลำตัวอันแข็งแรงของเขาค่อยๆดันลำต้นของต้นไม้เบาๆเพื่อให้กิ่งไม้สั่นสะเทือน ลูกนกตัวน้อยสามารถกระโดดลงมาได้อย่างปลอดภัย พลายแก้วยิ้มอย่างมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือเพื่อน อีกวันหนึ่ง พลายแก้วเห็นกระต่ายน้อยกำลังร้องไห้อยู่ริมลำธาร มีอะไรหรือจ๊ะกระต่ายน้อย พลายแก้วถาม กระต่ายน้อยบอกว่าแครอทที่เขาเก็บมากลิ้งตกลงไปในน้ำ พลายแก้วจึงใช้ลำงวงอันยาวของเขาหยิบแครอทขึ้นมาให้ กระต่ายน้อยดีใจมากที่ได้แครอทคืนมา ขอบคุณนะ พลายแก้ว เธอคือนักรบผู้ใจดีที่สุดในป่าเลย พลายแก้วรู้แล้วว่าการเป็นช้างนักรบที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ความเมตตาและน้ำใจที่ช่วยเหลือผู้อื่นต่างหาก
นิทานเรื่องนี้สอนให้เราเป็นไงลูก
ให้เราดูว่าช่วยเพื่อนด้วย
อ่ะให้รู้
และของ
ให้มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นใช่ไหมคะ
ต่อไปของ ต่อไปของสีแดง
ต้องมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นเหมือนพลายแก้วใช่ไหมคะ
ต่อไปของ